เป็นทหารเหรอครับ
พ่อผมเป็นจ่าสิบเอกรบที่ร่มเกล้าสมัยท่านพลเอกชวลิต
โอ้
พ่อผมเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์ยิงต่อสู้วิถีกระสุน
ครับ
พ่อผมยิง เอฟ สิบหก ไปสองแม็ก
พ่ออีกทีสองเม็ด
แม็ก สองแม็กแม็กละสิบหกนัดสามสิบสอง
โอเคครับ
หมดลูกกระสุนพ่อผมตัดสินใจกระโดดขึ้นไปในรถกระบะ
ห้า
เหยียบกับ
กับระเบิด
กับข้าวบนหลังรถพี่น้องที่เรา พ่อผมตัดสินใจถ้าอยู่บนรถกระบะตายแน่
ทำยังไงครับ
พ่อผมตัดสินใจกระโดดลงไปในคู คานต่อคูน้ำคานไปเพื่อเป็นการตั้งรับ
แล้วคานไป คานไปสักพัก
เสียง
โอ้โหแสดงว่าข้าศึกฟันคอพ่อคุณ
งูเห่ากัดหน้าพ่อผมพี่น้องที่เคารพ ตอนนี้พ่อผมก็เสียแล้ว
อ๋อ อ๋อตายในหน้าที่
ครับผม
ตายเพราะงูเห่า
ครับ